สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับภารกิจในการสำรวจพื้นที่นะยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่า มีประวัติ มีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมยังคงอยู่ที่วัดถ้ำแก้วกาญจนาภิเษก ในยังตำบลเขาน้อยอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม วันนี้ก็เป็นภารกิจที่สามครับที่ผมยังคง ตามรอยเส้นทางการสำรวจ ถ้ำแก้ว ซึ่งนี้ก็จะเป็นถ้ำแก้วที่สามที่วันนี้เป็นภารกิจในการ มาสำรวจหลังจากที่พาไปชมถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกแล้วก็ถ้ำแก้วปะการังแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งถ้ำแก้วที่มีชื่อเรียกว่าถ้ำแก้วมหัศจรรย์นะครับ บริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ พื้นที่โดยรอบนะครับของพื้นที่ ปากทางเข้าถ้ำ ก็พามาสำรวจดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับว่าในอดีตของ โรงโม่หินนะครับที่ เคยมีการ ระเบิด ภูเขาลูกนี้นะครับ เพื่อ นำหินไปใช้ในการประกอบทาง อุตสาหกรรม แต่เมื่อได้เจอกับถ้ำที่อยู่ภายในพื้นที่บริเวณนี้แล้วเนี่ยก็คือ ก็ได้มีการชะลอโครงการแล้วก็อนุรักษ์พื้นที่ถ้ำเอาไว้เพื่อให้คนทั่วไปได้มีโอกาสมาเที่ยวชมนะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่จุดหนึ่งนะครับ ที่มีการ ระบุป้ายไว้นะครับ ว่าเป็นโพรงท้ายถ้ำที่เหลือจากการทำลาย น่าเสียดายนะครับที่ ในอดีตก็น่าจะเป็นพื้นที่ถ้ำที่มีความสวยงาม ซึ่งเราน่าจะได้เห็นจาก สองคลิปนะครับ ที่ผมได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวชมบรรยากาศกัน นี่นะครับพื้นที่โดยรอบ แต่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมกับพื้นที่ของถ้ำที่สามครับ ถ้ำแก้วมหัศจรรย์ ว่าจะมีบรรยากาศความสวยงาม แล้วก็บรรยากาศที่ มหัศจรรย์ เหมือนกับสองถ้ำแรกที่ผมพาเพื่อนๆไปชมหรือเปล่า ตามมาดูกันครับ นี่นะครับที่เห็นอยู่เป็นบ่อข้างหน้าเนี่ย นี่คือทางลงถ้ำนะครับ ลักษณะเหมือนบ่อ แต่เราจะเห็นในส่วนของป้ายนะครับ ที่มีการเขียนบอกไว้ว่าเป็นทางลงถ้ำแก้วมหัศจรรย์ นี่นะครับลักษณะเป็นพื้นที่ทางลง ที่ ดูบรรยากาศแล้วคือมีความเป็นธรรมชาติสูงมากนะครับ ซึ่งถ้ำตรงนี้ก็อยู่ไม่ห่างจากบริเวณ ถ้ำแก้วปะการังนะครับที่ ผมได้พาเพื่อนๆไปชมกัน เนี่ยฮะ นี่คือบริเวณ พื้นที่ทางเข้าถ้ำแก้วปะการังที่พาเพื่อนๆไปชมก็เดินมาระยะหนึ่งนะครับก็จะเจอกับอาคารซึ่งเป็นพื้นที่ของภายในวัดนะครับ เราก็จะเจอกับ นี่นะครับ ทางลงของถ้ำแก้วมหัศจรรย์ นี่ครับลักษณะของพื้นที่ก็จะมีการทำในส่วนของบันไดไว้แล้วนะครับ แต่ดูจากพื้นที่แล้วนะครับก็ เป็นลักษณะของถ้ำที่ อือหือ พื้นที่ทางเข้าก็ ดู ไม่ต่างจาก ถ้ำแก้วปะการังมากนะครับคือมันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะ ลำบากหน่อย ในช่วงนี้ยิ่งฝนตกด้วยนะครับเนี่ยจะมีลักษณะของ ต้นไม้ ที่เป็นลักษณะเหมือนพวกมอสพวกเฟิร์นนะที่มัน เกาะอยู่ตาม ผนังหินถ้ำนะ ในถ้ำมีไฟนะครับก็คือ มันเป็นบรรยากาศที่ ถ้าจะดูความสวยงามของ ถ้ำแก้วเนี่ยก็คือเป็นไฟอย่างเงี้ยคือคือจะสวยงาม ถ้าเทียบจากสองถ้ำที่ผมได้ไปเห็นมานะ แต่เดี๋ยวดูถ้ำนี้กันว่า จะมีบรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับ ทางลงค่อนข้างที่จะ แฉะนะครับก็ในการเดินทางมาเที่ยวชมจริงๆก็ต้องเตรียม ร่างกายให้พร้อมนะครับเพราะว่า เส้นทางมันค่อนข้างที่จะ ต้องบุกเบิก มากเลย นี่นะครับลักษณะของพื้นที่ถ้ำ มันเป็นพื้นที่ถ้ำที่แบบว่า เป็นลักษณะของผนึก แก้ว ซึ่งลักษณะของหินตรงนี้คือเขาเรียกว่าหินควอตซ์นะ ก็เป็นลักษณะของหินที่มันมีความใส เนี่ยจุดแรกก็ สวยแล้วนะครับก็คือ เป็น โพรงหินที่ เป็นเหมือนแบบเป็นดอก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 หมดเลยนะ สำหรับคำแนะนำในการท่องเที่ยวก็ไม่ควรที่จะไปจับในส่วนของ หินนะครับ เพราะว่า อาจจะไปทำความเสียหายให้กับ พื้นที่ที่เป็นธรรมชาติตรงนี้นะครับ ก็อยากให้เก็บธรรมชาตินี้ไว้เนี่ยให้ ลูกหลานเรานะ เนี่ยจุดแรกที่ดีที่เห็นตรงนี้พวงแก้วมณีก็คือลักษณะเป็นเหมือนแบบ เป็นช่อเป็นพวง ก็ สวยงามครับ ในการถ่ายคลิปผมอาจจะ ไม่ต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพื้นที่มัน เป็นทางที่แบบว่าเนี่ย เป็นทางที่ค่อนข้างจะ ต้องมุดต้องลุย มันเลย อาจจะไม่ ต่อเนื่องมากนะครับ แต่ผมกำลังดูก่อนว่า จะไปทางไหนก่อนดี เพราะว่ามันมีทางตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ก็ลักษณะจะเป็นทางที่ขึ้นไปได้แต่ว่า ขอมาสำรวจตรง เส้นทางนี้ก่อนแล้วกัน ผมเห็นบันไดแล้ว มันเป็นบันไดเหมือนถ้ำที่สองเลย งั้นเดี๋ยวผมมาเส้นทางนี้ก่อนดีกว่า ดูบันไดแล้วน่าจะ ยากต่อการถ่ายคลิป พอสมควรเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ลองมาดูพื้นที่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ต้องมุดนะ ตรงนี้ต้องปีนแล้วก็มุด ตรงนี้ผมขออนุญาตในการ ปีนขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่า ทางมันไม่ได้เป็นบันไดนะ ต้อง มุด เข้ามา แต่จุดนี้ก็ตันแล้วนะครับ คือเข้ามาตรงแค่บริเวณนี้ก็ ไปต่อไม่ได้ละ เดี๋ยวเข้าไปให้สุดแล้วกันว่ามันมี อะไรอยู่ข้างในบ้าง นี่นะครับพื้นที่ด้านใน โอ้ข้างในนี้อากาศถ่ายเทน้อยมากนะถ้าเทียบกับสองถ้ำเนี่ย เข้ามาตรงนี้อากาศน้อยมากเลย นี่ครับลักษณะของพื้นที่ก็เป็นห้องโถงเล็กๆครับ ไม่ได้กว้างใหญ่มาก นี่นะจากทางที่ มุดเข้ามา ตอนนี้ผมต้องสไลด์ตัวลงไปแล้วเพราะว่า มันลื่น คือคนที่จะมาเที่ยวพื้นที่อย่างเงี้ยก็คือต้อง มีสภาพร่างกายที่แข็งแรงหน่อยนะเพราะว่า อากาศมันน้อยแล้วก็มันค่อนข้างที่จะลำบากในการ เข้ามา ในแต่ละพื้นที่ คือยิ่งเฉพาะถ้ำที่สองโอ้โห เจอบันไดทางลงเข้าไปนี่ โอเคตรงนี้ก็ ออกมาแล้วในตรงตรงนี้ก็คือทางที่ผมเดินลงมานะ มันก็จะมีบันไดที่เป็น เส้นทางที่ ช่วยอำนวยความสะดวกแต่ว่ามันก็ยังอันตรายอยู่ โอเค เดี๋ยวมาดูเส้นทางตรงนี้กันต่อเมื่อกี้ผมเห็นบันไดแล้วคือ ไม่รู้ว่ามันจะชันเหมือนถ้ำที่สองหรือเปล่า อืมไม่สูงมากครับก็ นี่นะ แต่ประเด็นคือว่ามันแคบ เส้นทางมันแคบอีกแล้วอะ ข้างในก็ยังมีไฟอยู่นะ อากาศถ่ายเทเนี่ยบอกเลยว่า น้อยนะครับถ้าเทียบกับสองถ้ำเนี่ย ตรงนี้ก็ มี ลักษณะพื้นที่เหมือนแบบ ไปได้ต่อเหมือนกันนะแต่ว่าโหมันแคบอะ เดี๋ยวแค่ตรงนี้ผมก็ติดแล้วแป๊บนึงนะ มาที่นี่เลอะแน่นอน ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวจริงๆก็ เตรียมชุดที่สามารถเลอะมาด้วยนะครับ ตรงข้างบนนี้ก็ มันก็เหมือนจะแบบมุดไปได้เรื่อยๆนะ ถ้าดูจากเส้นทางแต่ว่าผมคง มาสุดแค่ตรงทางนี้นะครับเพราะว่า มันไม่ อำนวยอำนวยความสะดวกต่อ การถ่ายคลิปสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าความสวยงามของ พื้นที่ด้านในจริงๆเนี่ยก็ นี่นะครับมันจะมีลักษณะของหินที่มัน ประกายระยิบระยับอยู่ ซึ่งถ้าปิดไฟนะ คือมันก็ยังมีแสงสว่างอยู่แต่ถ้าไม่มีแสงเนี่ย บอกเลยคือ เหมือนอยู่แบบ เหมือนติดถ้ำเลย เพราะลักษณะของพื้นที่หินเนี่ยมันเป็นหินที่แบบ เป็นภูเขาหินระเบิดอะ เข้ามานี่ก็ กลัวๆเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมคงต้องออกไปก่อนแล้วเพราะว่าตรงนี้มัน มาสุดได้ แค่ตรงนี้นะ ตอนนี้กำลังมุดทางแคบอยู่นะครับเพราะว่า ตรงนี้ก็ไปได้ต่อเดี๋ยวผมลองดูตรงนี้อีกที ทุลักทุเลมาก เรียบร้อยหัวโขก ตรงนี้ก็ ตันแล้วนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ เข้ามาชมความงามของ หินแก้วนะครับก็ สวยครับทั้งสามถ้ำนี่คือมีหินแก้วให้ชมทั้งสามถ้ำแต่ว่า ลักษณะพื้นที่ก็แตกต่างกันไปนะครับ ตรงนี้ มีจุดเรียกด้วยว่าเชื่อมปะการังนะ แต่ถ้าเทียบกับสองถ้ำเนี่ย ถ้ำนี้ถือว่าเป็นถ้ำที่อากาศถ่ายเทน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่า มันเหมือนเข้ามาแบบซับซ้อนกว่า ตรงนี้ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับกับเสียงหอบเพราะว่า พอมันมุดเข้ามาแล้วแบบ เจออากาศน้อยๆแบบนี้คือ หายใจได้ไม่สะดวกสักเท่าไหร่ ตรงนี้เดี๋ยวก็ กลับออกไปแล้วนะครับ ถ้ำนี้ก็ เป็นถ้ำสวยที่ เหมาะกับสาย adventure หน่อยนะครับ เพราะว่า เส้นทางนี้คือ ลำบากมาก เรียบร้อยนะครับก็ ออกมาจากพื้นที่แล้ว ตรงนี้ครับจากจุดที่ผมเดินลงมานะ ลักษณะพื้นที่ทางเข้าก็ มันมีเสียงน้ำหยดนะเพราะว่ามาในช่วงหน้าฝนด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งถ้ำสวยครับที่ ถ้ามาเที่ยวที่วัดแห่งนี้นะครับ จะได้มาเที่ยวชมบรรยากาศถึงสามถ้ำ ซึ่งเป็นถ้ำแก้วทั้งสามถ้ำเลยนะครับ ซึ่ง ภารกิจโดยรวมวันนี้ก็ ครบถ้วนนะครับผมยังไงก็ ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ สามารถเข้าไปเที่ยวชมกับภารกิจอื่นๆภายในช่องเขาละว่าได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ